นี่
ไม่มี
นี่ไงพี่ตี้พี่วุฒิไง
เดี๋ยวไม่งั้นต้องรอพี่ตี้เดินกลับมาอีกรอบนึงให้เขาเปลี่ยนใจ
อันนี้ไลฟ์สด
อ่าเก็บไว้ครับแล้วก็เข้า YouTube
อ๋อ
คอยไปดูในช่อง YouTube เจได้
ต้องออก accent ให้ถูกต้อง ต้องออก accent ให้ถูกต้องแล้วไลฟ์สด
ขอบ
ไม่ไลฟ์ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน YouTube เฉยๆแล้วไม่ได้ไลฟ์แค่
ไลฟ์
อันนี้แค่นั้นเฉยๆแค่ เมมไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลง YouTube
อ๋อ
เขาก็จะเขียนว่าอย่างอันนี้ ภูมิเต้ย เจอแปม ใครอ่ะ เขาก็จะพิมพ์ว่า พี่ขอโทษทีพี่ไม่รู้จักชื่อ นี่เดี๋ยวพี่แปมไปขำละเพราะว่าพี่แปมต้องไปไปนั่งดูไอ้พวกนี้พูดอะไรบ้าง
อ๋อพี่อาจารย์แปมเขามี YouTube
อ่าครับว่ามี YouTube อะไร number อะไรเขาลาเต้อะไรเขาก็ไม่รู้
เบอร์ลาเต้
บางทีพี่ไม่ได้มาเล่นพี่ก็มาดูโอ้ไอ้พวกนี้มาตีกัน
โอ้เสียงตบพี่เตย เอาหัวไปลองนี่น่าจะแตก
พอจะโทรศัพท์มาป่ะ จะเข้าดูให้ว่าเขาชื่ออะไรวะ ยูทูบเขา โอ้โห ตัดขาดเลยตัดเยื่อใยไม่มีเยื่อใยกันทันที พี่ตี้พอเราพี่ตี้อยู่ไหม
พี่เมื่อกี้เปิดก๊อกสามไปหมดแล้ว
ต้องรอพวกไอ้เต้ดูแล้วรอหนึ่งสอง อย่างนั้นผมต้องไปท้า พี่โต้งตีเดียวนะเนี่ยอย่างนั้นนะเขาไม่เล่นกันนะ วันนั้นก็แพ้พี่โต้งมาแล้ว พูดได้เลย
เอาลูกศิษย์โค้ชเชษมาดีกว่า ลูกศิษย์โค้ชเชษ
เออ
เนี่ยพี่แกต้องคอยพี่พี่
แต่
ขาต้องไว
แต่ถ้าตีแต่ถ้าตีกับพี่ ตีพี่วุฒิต้องขมิบนะ
ส่งพลังส่งพลัง ผมไม่น่าจะได้อยู่ผมมัน รอไปเรียน จับคนเองหน่อยนะ
โอ้ปีนี้แต่ใช้ตัวไหน
นี่ไง นี่ไงนี่ไง แรงเหลือเลยอ่ะ วันนี้ต้องเอาอาทางออกให้ได้อ่ะ
ถ้าไม่ subscribe ไว้มันไม่น่าจะเจอนะหนูว่า
ก่อนวันนั้น ที่เจอได้เลย มันรู้จักที่ไหน ที่มันที่
โอ้พี่นี่สุดยอดเลย มันพลังม้าพลังสอง
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว โคตรพิมพ์โคตรขิงเลยสูสีแต่แปมชนะด้วยค่ะ พี่นนท์พี่ตี้พี่แปมอยู่ อ๋อเขาเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเปลี่ยนมือเนี่ยเพจเนี้ยเป็นนัก NattArchio แล้วเนี่ยแต่เขาแล้วเขาก็จะมีอะไรของเขาไง มี
รีบไปเลย
อ๋อ มีคนดูไหมเนี่ย
ไม่รู้
มีคนดูสิบกว่าคน
เขาเขาก็เขาก็เมมของเขานั่นแหละ แต่แล้วเขาก็จะใส่ชื่อใช่ไหมใส่ชื่อว่าอะไรเจออะไรบ้าง
เราก็เราเราเรารู้มันได้ขึ้นแล้ว
โอมาตีไอเนี่ย
อ่าโชโต
ไอโอมพลังม้าไอโอมพลังม้า
แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจับกันแล้วหรือยังก็ส่วนมากเขาจับกันแล้ว
เฮ้ยไม่น่าแล้วแหละเพราะว่านี่เขาตีกันเองนะเห็นไหม ไม่มีแล้วไม่มี
อันนี้อันนี้มันรอเตียนเองนะ
ไม่ใช่ไงเนี่ยมันล้อตีกระเจี๊ยบ
มันรอมันรอมัน
ร้อยซาบะ
แกรู้ตาม
โอ้โห เอาแยะ นัว เหมือนฝนมันไปปออยู่ใช่ไหมข้างนอกเนี่ย
หนาวนะพี่
มีเงินอยู่ยี่สิบล้านอ่ะโอนให้หมดเลย ถอยถอยกล้องมาหน่อย มันจะได้
ค่ะ
มันจะได้เต็มเต็มเต็มหน่อย
จะล่วงหรือเปล่า
ค่อยเลื่อนเออค่อยเลื่อนเลื่อนมา
อ่า
แต่กล้องซัมซุงก็โอเคเหมือนกันนะวอยน่าถือว่าชัดอยู่เหมือนกัน
กล้องซัมซุงมันจะไม่ดีแค่ตอน
แต่ถ้าเรามองเฉียงเงี้ยเราเห็น curve เลย ตรงกลางครับมันเป็นพับไง อันนี้ flip เห็นป่ะพอเห็นป่ะตรงตรงกลางนะจะเป็นรอยนูนออก
มันจะไม่ดีตรงแค่ ตอนที่มาไลฟ์สดหรือว่าตอน ไอ จี Story อะมันจะไม่ชัด
อ๋อ
ไม่เจอใคร
แต่ถ้าตัวท็อปๆน่าจะชัดหนูว่า
ใครไม่ไป
อ่า โอ้โห มาแล้ว trick shot โอ้โห
โอ้
พลอยอย่าลืมไปดูแล้วไปตัดคลิปนะ ไปเอามาแล้วมาตัดคลิป
เพื่อนชวนไปกินเหล้าไปกินเหล้า พี่พี่ไม่กินใช่ไหม
ไม่ได้กินมา ปีกว่าแล้วครับแต่ก่อนหน้านั้น
หมดหมดก๊อกก๊อกสุดท้ายอ่ะ
หนูก็ไม่ค่อยได้กิน
เดินจนหายเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ยเราเนี่ย
เดี๋ยวโทษนะ
ได้ครับ มันยากไง เอาไปเอาเดี๋ยวนะ เรื่องของใครทำเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าน้ำของพี่ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมอาจารย์ อาจารย์เส้น นี่ไงอาจารย์
เออ เขา เหนื่อยอยู่เขาบอกอย่างเงี้ย บอกพี่กลับเนี่ยผมบอกไงว่า เหนื่อยแล้วพี่กลับ แต่ไม่แต่ไม่ได้พูดใส่ไม่ได้พูดใส่เขานะแต่พูดแบบเหนื่อยแล้วจะว่า โอ้โหล่ะ แต่ตีกับพวกนี้ดีกับดีกับอาจารย์เจี๊ยบหน่อย อาจารย์เจี๊ยบไม่ไหวเราแม่งหลังหัก อันนี้เขายังอยู่ข้างหน้าหน้ากลางๆเลยแต่เซียนเจี๊ยบเวลากระชากอะ สุดใจ โอ้โห ไปไปไปอยู่หลังแม่งเขาก็ยอมใส่หน้า
ไม่มีไม่ไม่มีใคร
ยอมแบบ
ไม่มีใครขึ้นลงตีฟรีนี่ไง
ยอมแบบ ยอมทิ่มหัวทิ่ม
เดี๋ยวไม่มีใครขึ้นลงตีฟรีนี่
โอ้ไม่ได้นั้นเลยอ่ะ ตรงไปตรงไป เบรกนี่เอียดเลย แต่ถ้าถ้าพาเราต้องต้องนอนเลยนะ
ไปแล้ว ลองเลย
เอาไปซ้อมเอาไปซ้อม
มาที่เราไปตีที่เต็มที่
ทำไมตีไม่ชัดเลยอ่ะตีกับใครมาเนี่ย เพราะว่ามันตีก่อนเห็นมีลงคู่มิกอยู่ คู่หนึ่ง กับ อะไร โอ้โห ดึงดึง ดึงกับเลี้ยวอ่ะ เลยกับเลี้ยว
เตียวถ้วยวะเนี่ย ฮะ
อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันมา
กินเหล้าดีกว่าพี่โต้งกินอะไรน้ำผลไม้
ไม่เอาเดี๋ยวล้ม
แรงมาก
ไหนไหนบอกเมียสิ
เดี๋ยวปุ๊บ ชูชูขวดเบียร์เหมือนเดิม
อ๋อหายแล้ว
ทำไทยมาได้ไปไหมพี่โต้ง
ไปเอาบรรยากาศเฉยๆเดี๋ยวเซลล์เซลล์ไม่ต้องเป็นต้องกินหรอก เซลล์แค่ไปเอาบรรยากาศ เดี๋ยวก็ไปเจอเจซายหรอกไม่เห็นบรรยากาศ
เออน่ะพี่ชอบบรรยากาศร้านนั้นใช่ไหม
โอ้แต่
ถ้าพี่ชอบบรรยากาศร้านนั้นพี่ต้องเตรียมเพลงไปนะพี่จะได้ขึ้นเวที
แต่มันก็ดู แต่มันก็ดูโวยวายอะโหวกเหวงมากเลยอะ มีแต่แบบยุคแบบเก้าศูนย์ทั้งนั้นเลยพี่คนคนนั้นนะ
พี่ยุคแปดศูนย์นะพี่ไม่ยุคเก้าศูนย์
อยากจะบอกใครสักคนเลยนะ
อ๋อพี่
ไมโครมาเลยนะ
พี่ยุคแปดศูนย์นะ
โอ้โห
โอ้พี่โดนไปปะล่าวันหลังก็นัดไปร้านเป็นกันเอง
เดี๋ยวพี่ก็เดินไม่พี่ก็เดินมาจากบ้านเลย
เออใช่ใกล้บ้านพี่เดียว
ก็ก็ก็เดินก็ไกลอยู่
ไม่เดินออกหลังบ้านเลยให้หมามันกัดเล่น
แยงมาก
ประมาณสองร้อยเมตรอะ
วันนี้ก็รอตีสุดยอดเลยอ่ะ
สี่เกม แล้วก็จะหายไปอีกประมาณสองอาทิตย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหายไปอีกสองอาทิตย์สวัสดีเจ้า
เดี๋ยวแย่แล้ว นี่จ้ะ นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ครบแล้วเนี่ยโอ้
เนี่ยครบแล้วเนี่ยเออพร้อม
เออ
มันรอ
ข้ามหนูไปเลย
มันรอซ้อมกับไอ้ภูมิอยู่เนี่ย คือดูบรรยากาศแล้วแบบ มันร้านมันไม่ใหญ่มากไงพี่แล้วแบบ
ไหนคนก็ทำเพลงมันจะตีอยู่
โอมตีเกมเปล่า รอคนหนึ่งตีเปล่า ไหวปะล่ะ จะตีปะล่ะไม่ตีจะได้หาคนอื่น
ไม่ไหวแล้ว
เออไม่เอา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาไม่เอาเราตัดเราตัด
อ๋อ
ฮึบ
ไม่งั้นพี่โตต้องเอาต้องต้องต้องง้อเมียตีแล้วพี่ พี่ต้องง้อเมียพี่แล้วล่ะ ตีหกเกมอ่ะ <laughs> พี่แปมอ่ะ
ตุยพอดี
แล้วทำไมมาตีแบบกันไม่กินข้าวกันวะ มาตั้งแต่หกโมงครึ่งอ่ะ เออ
แข่งเอาถ้วยวะเนี่ย
เออ
ไม่เหลือไม่เหลือไม่ช่วย
เออแต่เออเออ แล้วทำไมโต้งไม่ส่งของมานี่วะ เสื้อ เสื้ออย่างตัวน้ำมันที่อะไร ยังยังไม่งั้นต้องถามเขาอะ แต่เจ๊ไม่น่าเอาละมั้ง เดี๋ยวเจ๊หาว่าเราไม่ชวน <laughs> เออเพราะเดี๋ยวนี้พับจีมีอะไรใหม่ๆไหมนอกจากแบบยิง
มี
ขายของอะไรไหมโอ้พี่ขนาดตอนนั้นพี่ซื้อชุดนักเรียนญี่ปุ่นมาเลยนะ
มันเป็น มันเป็นอีเวนต์แล้วเดี๋ยวนี้พี่
หรอ
เดี๋ยวก็เป็นอาดิน
พี่เลิก
ตอนนี้เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์
พี่เลิกตอนช่วงที่แบ็คพิงอะครับ
อ๋อ
อ่าตอนนั้น
หนูเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย
ตอนนั้นพี่เลิกเล่นพอแบ็คพิงมาปุ๊บช่วงหนึ่งพี่ก็เลิกเล่นไปละ
อ๋อ
มันจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่เป็นแบ็คพิงที่เอาท่ามีท่าเต้นท่าอะไรอะ
ใช่ ท็อปซีเอ็กแบ็ค
อาร์วีตอนนี้พี่ก็เริ่มเริ่มขี้เกียจเล่นละ
หนูไม่ได้เล่นเลยเอาวี
อาร์ วี ต้องมีตี้อะครับมันถึงจะสนุก
ขี้เกียจ ใช่
มันถึงจะแบบ ไปไปกับตี้ไปอะไร
แต่ก่อนก็เล่นอยู่ ตีตีไปเรียนกันหมดแล้ว
อ่า มันเป็นเกมฆ่าเวลาดีมากๆเลยนะ สิบห้านาทีต่อเกม
กลับบ้าน
จริงดิ
ไม่ต้องเล่นก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนภูมิอ่ะมันก็เล่นด้วย
แน่นอนเนี่ยผมรอรอพี่อยู่เนี่ย แต่ผมเล่นไปสามแล้วผมก็เล่นเฉยๆไงเพื่อน
ที่ว่าตีสอง
โอ้โห ยอมแบบ เลี้ยวหลัง
พรุ่งนี้มาอีกไหมที่
<laughs>
มาอีกไหม
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ถ้าเห็นคือมา
ยังไงก็อาจารย์เกมไม่เห็นนะเนี่ย อาจารย์อาจารย์ไม่ตีไม่ตี ไม่
นี่ถามที่
ตีไหม
ที่เกมป่ะครับหรือว่าหมดแล้ว
ตีเกมไหม อ่าโอเคได้คอยคอย
อ่า
<laughs> อันนี้
จบจบไปจบจบไป
ต้องกลัวอาจารย์นะอาจารย์
อ่าอ่า เขาฟิตมาก เกี่ยวกับพี่โต้งไม่ต้องกลัวหรอกอาถรรพ์ <laughs> อยู่กับพี่โต้งทีไรเนี่ย เกมแรกจะยังแบบเหมือนมีแรงนะแต่ถ้าเกมสองเนี่ย หมดท็อป นี่
ที่ไม่ใช่แต่เตยนะไม่เล่นยาก คือหมายความว่าคู่กันก็เล่นยากตีฝ่ายตรงข้ามก็เล่นยาก
มันต้องเดา เดาว่าเขาจะทำอะไร
อืมเล่นยาก คู่กันก็เล่นยากนะ
คือ ใช่ใช่ไงก็เดาเดาว่าเขาต้องทำอะไรไง
อืม
คือบางครั้งลูก basic ไม่ทำไง
ไม่ทำ
มันก็จะทำให้แต่ถ้าเขาทำ basic เหมือนเราคิดว่าลูกนี้ต้องตกเราจะต้องไปซ้อนอันนั้นเราจะรู้ไง
อืม
แต่ปุ๊บกลับไปหยอดปุ๊บเราเราก็เลยแบบว่าเออเขายับไปข้างหลัง
อันนี้คือแบบ ลูกลูกลูกหนึ่งหนึ่งไม่ตกอะไรไม่ตลอด ที่รู้สึกมาจริงๆดูแล้วมันน่าจะตกมันไม่ตกเลย
ยิ่งหน้าแบบเหนือเหนือเนี่ยเขาก็จะมีลูกพลิกแพลงมา แล้วเราก็จะคาดไม่ถึง
อันนี้ก็จริงจริงจังมากเลย
ใช่ครับ
<laughs>
โกบเหรอ
ทั้งคู่เลย
มันไม่อันนั้นหรอกมันเรียกไงเขาตีเต็มตีเต็มวงแล้ว
เขาตีกันจริงจังมากเลยคอร์ดนี้
มันเป็นเกมมันสนุกนะจริงๆ
มันจะตีเต็มวง
อ่าใช่ดูแบบไม่กัก
เอ้ย
โดนคุณแม่ตบอันหน้า
<laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้ว หยอเข้าไป หยอ โอ้โห ทันเว้ย เอ้
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้เฮ้
ย ไม่ไปถ้าดูรองเท้าพี่แปมแล้วน่าจะใส่ไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอร์จอแดนแอร์จอแดนโอ้โห แม่พลอยคลิปนี้คลิปเดียวนี่แม่งได้หลาย trick เลยอะ trick shot ทั้งนั้นเลย speed พี่พลอยก่อน เราแบบโชว์ไปได้
มันก็ต้องจับอย่างนี้ไง
อย่างบางทีเราเจอเราแบบ แค่วิ่งไปก็ไม่ทันแล้ว <laughs> มันเป็นลูกเหมือนที่ได้แบบลูกสุดเอื้อม อือหือไถ
โอ้ย โอ้ยน้องหัวบุบ
อะไร เดี๋ยวมาดูไม้ดิ
<laughs>
ดูก่อนเผื่อเดี๋ยวลงขายอีกเราอะชอบลงขายแล้วหนู
เละเลยสภาพไม้ซ้อม
แล้วตกลงไอ้นั่นขายไปยังปิกาจูอะ
ขายไปแล้วค่ะ
ใครที่ไหนซื้อไป จังหวัดไหน
โอ้ย
เหลือพี่โลก
กรุงเทพของกรุงเทพ
ชอบในความสวยงามน่ารัก
มันก็ตีดีแต่ไม่เท่านี้
หรือว่าเธอไปลดราคาเนี่ย
ไม่ได้ลดเลยค่ะขายราคาเดิม
เห็นบางคนแม่งขายรองเท้าเว้ยพี่เห็นละบางทีแม่งขายปุ๊บมันตั้งสองพันแปดพี่พี่ดูในพี่คิดในใจละมันขายไม่ได้หรอก
นอนนี่เหรอ
ขายไม่ได้หรอกสักพักรู้ป่ะเพราะลงมาเท่าไหร่เหลือสองพันว่าแล้วสองพันก็ยังพี่ว่ายังไม่มีคนซื้อหรอก
รองเท้ามันไม่ใช่
มันเป็นรองเท้า
ราคามันตกอ่ะ
สองรุ่นสองปีผ่านมาแล้วพลอย
โอ้โห
แล้วมันเอามาขายสองพันแปดก็คือ
ไม่มีทาง
ราคาที่แบบ มันเป็นราคาที่มันไม่ขาดทุนเลยเว้ยสองพันแปดอ่ะ
ถ้าเป็นตัวท็อปอะ
แล้ว ใช่ใช่มันเป็นตัวท็อปแต่ทีเนี้ยราคาสองปีรองเท้าสองปียืมมาขายมือสอง โอ้โห
ขายได้แปดร้อยก็เหลือๆแล้ว
พันหนึ่งนี่ก็มีคนซื้อแล้วจริงๆอ่ะ อันนี้กะไม่ขาดทุนเลยไงกะแบบว่ากูขายแล้วกูได้รองเท้าใหม่มาเลย
คู่เนี้ยหนูซื้อให้ภูมิเมื่อ ปีได้แล้วมั้ง
วิกเตอร์ป่ะครับ
สี่พันเนี่ย
วิกเตอร์ป่ะ
ใช่ ขายได้สักพันหนึ่งก็เราได้หรือเปล่า
กี่ปีแล้วครับ
ปีหนึ่งได้มั้ยวิกเตอร์ตัวท็อป
ถ้าปีหนึ่งอ่ะหารสองไปเลยราคา บอกได้เลย
พันห้า
หารสองก่อนแล้วก็นอกนั้นเราค่อยมาดูสภาพ นึกออกไหมเพราะว่ามันยางเหมือนก็เหมือนเหมือนรองเท้าในห้างครับปีหนึ่งปุ๊บหารสองเลย มันจะมีเลยปีหนึ่งปุ๊บรองเท้ามาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละอะไรเงี้ย
รองเท้ามันสภาพมันไม่ดีอยู่แล้วหนูว่าขายไม่ มาก ถ้ารองเท้าปีหนึ่งอะครึ่งหนึ่งก็แพงแล้ว
อืม แล้วยิ่งถ้าคุณเล่นบ่อยอ่ะดอกมันหายแล้วไงมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าแปดร้อยอ่ะเอาไว้
แปดร้อยพันนึง ได้หรือเปล่า มันก็ขาย หนูซื้อมาเท่าไหร่สาม
ปิดเลย
สามพันเก้าเก้าสิบ
ที่มันเห็นที่ เที่ยวมันเหมือน โอ
เอียว
สามโมงครึ่งห้าโมงครึ่ง
พี่วุฒิพี่โต้งแล้วก็พี่เสื้อเหลือง
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วทีนี้เรา ไปเจอมาตีให้ ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนิดนึง ทีนี้ยังไม่ได้พักเลยไม่ได้แข่งเลยมันอยู่ในจูนแล้วเหรอ
เข้าวงการเหรอ
ร้อนมาก
โจมันอ้วนไง มันน้อยไง้
โอ พี่พี่ต้องพยายามผลักดันเขาให้มาออกกำลังกาย
นั่นนะก็เลยพอพี่สาวเขาตีก็เลยเอามาตีด้วย
ถ้าพี่ปล่อยเลยปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
อืม
มันไม่มีอะไรที่จะมา มาดึงให้เขาต้องเคลื่อนไหวมาอะไรเราก็
ให้เด็กสมัยนี้เขาตีมันก็
จะรอให้แบบมาทำงานแล้วให้มันมาลดเหรอ
มันไม่ได้อะมันช้า
กว่าจะถึงตรงนั้นเข่ามันก็ไปกันหมดละน้ำหนักอะมันแบกอะ คือมันมีคนทำได้นะพี่อ้วนแล้วมาทำทำทำงานแล้วก็มาผอมแบบผอมหล่อเลยอะไรเงี้ยแต่คือแบบ
มันน้อยมันน้อย
ของมันน้อยไงมันต้องมีแบบวินัยสุดๆอะไรเงี้ย
นี่ นี่ตอน ตอนมสามขึ้นมสี่ลดไปสิบโลนะ
อ่า
มสามเจ็ดสิบกว่าโลอ่ะเหลือหกสิบกว่าโลอ่ะ
แต่มันต้องพี่ต้องมีวินัยไงพี่ต้องแบบออก
โอ้โห โอ้โห ออกกำลังกายแต่ตอน
อ่า
มื้อเย็นบางทีแต่ก่อนมื้อเย็นบางทีลดอะไรโอ้โหกินน้อยแต่มันไม่เป็นไรไม่เวียนหัวไง
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วอะ ออกกำลังกายมากไม่ไม่กินแล้วโหยอ่ะเวียนหัว
ใช่
หน้ามันจะมืดเอา
ต้องค่อยๆครับค่อยๆแบบ โอ้โห
หน้ามันจะมืดเอา
ลงมันลงมันแบบมันตื้อว่ะ ลงมันตื้อตบมาก็สวนเลย ใส่ล็อกเก็ตนะพี่ เจ็ดอาจารย์เจ๊มันใส่ เกียวล็อกเก็ต สองพันหนึ่ง พี่
สามโมง
ตรง น้องก็ใส่ของดีสินเสีย ใช่ไหมวิกเตอร์ใช่ไหม วิกเตอร์ดีสินเสีย สี่พันสอง จับอยู่ เมื่อไหร่ไปเฮนได้แล้วไปเฮน
อืม
ไปดึงนี่คือเรื่อง
ตีกับเขา
ก็มันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละเพราะว่าตอนนี้แก๊งเขาอ่ะ
อืม
เหมือนเหมือนแก๊งเราอ่ะผมถึงบอกไงว่าอ่ะแก๊งเราในเมื่อนัดกันมามันก็ต้องตีด้วยกันก่อนก็มีมีเกม
แล้วเราก็แยกย้ายกัน
เพราะว่าจริงอ่ะแก๊งเราก็มีเซตอยู่แหละพี่มีมีมีเซตอยู่แหละมันก็ตีกันได้เกมหนึ่ง
ตีกันได้
ก็ ก็แยกย้ายกัน มันแบบ
พี่อ่ะพี่ไม่แข่งพี่ก็จับให้เอามาลงนี่ลงเลย ที่เจอชุดนี้สนุก แต่พี่มาเร็วไม่อะไรถ้ามาเร็วก็ถือว่าเออเรียนเรียนเรียนหลักการตีถ้าใครมาเร็วก็มาด้วยกันก็ตีด้วยกันได้
อ่าตีกันได้ตอนที่ตอนที่เรา
แต่ทำไมต้องเป็นกูเพราะกูเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาคอยไง
แต่แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยมันมันเลี่ยงไม่ได้พี่พอเรามาปุ๊บตอนนั้นยังไม่มีใคร
มีเวลา
ตอนมายังไม่มี
ไม่แต่แต่พูดถึงก็เป็นคนอื่นอ่ะ
อ๋อเอาเหมือนผมเหมือนผมอ่ะผมถ้าพี่ไม่ตีอ่ะผมจะบอกพี่แขกเลยว่าผมรอ
เออไม่
เพราะว่าปกติผมไม่ใส่รองเท้าเร็วอ่ะ
อืม
ปกติผมยังไม่ใส่รองเท้าเลย
เออ คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเขาอะเขาไม่ตีอ่ะ ถูกไหม
เขาเขาจะรอข้างนอก
เขาจะรอข้างนอก
เขารู้เขารู้ เขาที่เขายังไม่เข้านั่นแหละเพราะเขารู้ไง รอเขาจับเสร็จปุ๊บ อ่าได้
มันก็น่าเกลียด
ไม่งั้นก็จะรอทำไม เจ๊เดี๋ยวต่อเลยต่อเลยเนี่ยสามีลงต่อ
ไม่ ลงไปเลยหมดแรงแล้ว
ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องกดฮอตไง
ไม่ไม่